ตัว Robinhood เนี่ยก็ดูแล้วเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเนาะ
ครับ
ที่จะทำให้ธุรกิจ transform จาก บี ทู บี
มาเป็น C โดยที่เราไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
นะมาสู่บีทู ซี
ต้องปรับ mindset ปรับ mindset วิธีการดำเนินธุรกิจแบบเดิม Robinhood ทำดีอยู่แล้วตั้งแต่ day one ทุกไรเดอร์ของทุกๆสีเก็บ จี พี นะฮะ แต่ของเราเราไม่เก็บ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Transform Now or Never นะครับ ผมปุ๋ยชัยพัฒน์
ผมครับ
สวัสดีครับคุณบิ๊ก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งสำคัญของบริษัท Loxbit ในการเข้าซื้อกิจการ Robinhood นะที่เราก็รู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องของการขยายธุรกิจ แต่เป็นเรื่องของการนำเอาแพลตฟอร์ม as a service นะมาสร้าง Ecosystem ในประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ และวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกนะครับถึงวิสัยทัศน์กลยุทธ์ของคุณเสียนาถล่ำซำนะเป้าหมายที่คุณเสียนาถล่ำซำต้องการจะนำพา Robinhood ไปสู่การเป็นผู้นำในตลาดเรามาติดตามกันนะครับ ก็อยากจะชวนคุณบิ๊กคุยนะครับว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้
ครับ ครับ
Loxbit ตัดสินใจเนาะเข้าซื้อกิจการ Robinhood ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า Robinhood ก็เป็นกิจการที่เปิดมาสักพักหนึ่งแต่ว่าก็ตัวเลขก็ไม่ได้เป็นบวก
ครับ อือฮึ
นะอยากให้คุณบิ๊กเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ครับก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าครั้งแรกที่เข้าไปลงร่วมลงทุนแล้วกัน เป็นหนึ่งใน
ครับ
investor ที่เข้าไปร่วมลงทุนเนี่ย objective แรกเนี่ยอยากสานฝันต่อ สานฝันความเป็นโรบินฮูดต่อ
ครับ
ก็คือว่าเรายังคงช่วยคนตัวเล็กเหมือนเดิมทั้งไรเดอร์ทั้งร้านค้า
อ๋อดีครับ
หรือใครก็ตามเนี่ยในองค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยภายใต้แพลตฟอร์มเนี่ย
อืม ครับ
อยากอยากช่วยนะฮะข้อสองเนี่ยเป็นการขยายนะฮะรูปแบบ new business ใหม่ของในในเครือ Loxbit ต้องต้องบอกก่อนว่า Loxbit เองอ่ะเราทำเกี่ยวกับพวก financial และ digital payment
อ๋อครับ
มาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมเนี้ยมันเป็นมุมหนึ่งที่เราเหมือนเป็น springboard หนึ่งที่เราเราก้าวเข้าสู่ธุรกิจที่เป็น
เออ
Digital as a Platform ขึ้นมา
อ่า
นะฮะ as a service เข้ามา ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยฮะเราสามารถที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมคนตัวเล็กๆ
ครับ
อาชีพตัวเล็กๆอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่บนแพลตฟอร์ม
อืม
เพื่อกลายเป็น foundation หรือพื้นฐานนะฮะในการที่จะช่วยคนไทยทั้งหมดนะให้สามารถที่พูดง่ายๆทำหากินอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยครับ
อ่า นี่ฟังมานี่มันมีสองเด้งนะ
ครับ
เด้งที่หนึ่งก็คือแหมมี passion นะในการที่ช่วยคนตัวเล็กซึ่งนี่สำคัญมากนะผมคิดว่าคนตัวเล็กเดี๋ยวนี้ก็อยู่กันยาก
ฮะ ครับ อยู่ยากอืม
นะถ้ามีบริษัทที่จะทุ่มเทเกี่ยวคนตัวเล็กนี่ผมว่า
ครับ
work
ครับ
อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม
ใช่อือฮึ
แอดดิจิตอลก็คือเอาคนตัวเล็กเนี่ยมาอยู่บนแพลตฟอร์ม
อือฮึครับ
เอ่อคาดหวังจะให้คนตัวเล็กมาอยู่แพลตฟอร์มสักกี่คนนะครับ
คือตอนนี้ก็บอกก่อนว่าโรบินฮูดเองเนี่ยมีลูกค้าประมาณ ห้า ล้านคน
โอ
ร้าน้ค้า สามแสนห้าหมื่น ร้านค้าโดยเฉพาะร้านค้าเล็กๆ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไรเดอร์ประมาณ
อ่า
สามหมื่น สามหมื่นเอ่อ
อ่า
ไรเดอร์ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรบินฮูดเคยมีบริการ ห้า บริการ หนึ่งใน
อ่า
ห้า บริการนั้นคนตัวเล็กๆอีกก็คือคนขับรถแท็กซี่ต่างๆ ซึ่งตอนนั้นเคยให้บริการแล้วก่อนที่จะปิดตัวไป นะครับฉะนั้นตอนนั้นก็คือ
อ๋อ
ride hailing คือเรียกบริการรถแท็กซี่ หรือรถส่วนตัวเนี่ยสามารถที่จะถูกเรียกแล้วมารับผู้โดยสารได้เหมือนกัน เนี่ยฮะตรงนี้คือ
เออ
ecosystem ที่เราจะช่วย อีกกลุ่มหนึ่งที่อนาคตกำลังตัดสินใจกันอยู่นะว่าจะทำหรือไม่ทำก็คือจะช่วยธุรกิจโรงแรมขนาดเล็ก เพราะตอนนี้ห้องพงห้องพักต่างๆเนี่ยมันผ่านไอ้ตัว
อ้อ
online booking ของต่างประเทศหม่ด
ใช ใช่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 
นะฮะฉะนั้นไอเนี้ยเป็นจุดหนึ่งและอนาคตอีกอันหนึ่งคือผมมองนะพอดีคุยกับทางพี่หม่อมทางยิปมุมหนึ่งแกที่จะช่วยสินค้าและบริการอะไรต่างๆโดยเฉพาะสินค้าที่เป็น local ของแต่ละที่แต่ละจังหวัด
ครับ
ลิฟต์มันขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็น e-commerce platform ภายใต้โรบินฮูดอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามเรามี
เออ
last mile เรามี
ใช่
last mile ในการส่ง knock door เข้าประตูบ้านได้เสร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมา anything can ส่งได้
เออ ครับ
อาจจะสั่งข้าวจากอยุธยามาส่งที่กรุงเทพได้ สั่งน้ำพริกเผาแถวเชียงใหม่ สามารถที่จะส่งเข้ากรุงเทพได้หรือกรุงเทพออกไป vice versa ออกไปต่างจังหวัด ฉะนั้นเนี่ยมุมก็คือว่ามันสามารถจะ leverage ไอ้ตัว ecosystem ของประเทศไทยเป็นไทย national นะฮะไทย national นะฮะ digital platform
เออ
ในอนาคตได้
ซึ่งดูเหมือนจะเป็น only one นะ
ตอนนี้เหลือก็เจ้าเดียว ถ้าตอนนั้นตัดสินใจและ reset ทุกอย่างเนี่ยก็หายไป มันก็เลยเป็นจุดที่พวกเราสี่
ครับ
สี่ investor เนี่ยก็เข้าไปร่วมลงทุนตรงนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้ง
อืม
passion เนาะแล้วก็เห็น
ครับ
business opportunity ด้วยอยากทราบว่าอย่าง
ใช่
Loxbit เนี่ยนะเราเห็นศักยภาพอะไรของ Robinhood นะที่จะทำให้ Loxbit แล้วก็ธุรกิจในเครือเนี่ยมีการเติบโต
ครับ ก็อย่างที่บอกอาจารย์ว่าอันแรกเลยนะ ฐานข้อมูลฐานลูกค้าที่ทุกอย่างมันมัน fully ละ
ครับ
คือมันมาหมดละทั้ง
อืม
Data ทั้ง last mile ทั้งร้านค้า
ครับ
ข้อมูลที่ถูกบิวมาต้องบอกก่อนว่าเคยทำโรบินฮูดมาเนี่ยเป็นเวลา สาม ปีกว่า สี่ ปีเนี่ย
อ๋อครับ
สร้างฐานมาเยอะมาก
ครับ
เงินลงทุนตอนนั้นมหาศาลมาก
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเรา leverage ตรงนี้จาก Data ข้อ สอง ที่อาจารย์ถามว่า เอ๊ะ แล้วเอามาใช้เนี่ยกับในเครือได้ยังไงบ้าง ต้องต้องเข้าใจนะฮะ Loxley Group ของเราก็
ครับ
เราทำทุกอย่างจริงๆ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ขายเป็น trading คือจริง original เนี่ยเราเป็น trading company
ครับ
นะครับ ขายทุกอย่าง ไอ้ตัวแพลตฟอร์มที่เป็น digital platform Robinhood เนี่ย
อ๋อ
มันจะ reach out
ไปถึง
ถึงลูกค้าระดับ retail ได้
บี ทู ซี
บี ทู ซี ฉะนั้นเนี่ยมันมุมหนึ่งที่จะ change paradigm shift มันไม่ใช่แค่ธุรกิจเรา แต่มันจะเป็นธุรกิจของยิปแอนซอยเหมือนกัน ซึ่งเขาขายปุ๋ยอยู่วันนี้อุปกรณ์ทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ย
อือฮึ
ทู บี หมด ฉะนั้นรูปแบบเนี่ยมันคือ บี ทู บี ทู ซี ต่อ หรือ even ในอนาคตคือ บี ทู บี ทู ซี ทู จี ต่อ ทั้งเราและยิปแอนซอยเนี่ยเราเรามีลูกค้าพวก
ครับ
government เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งพอร์ต
แปลว่าไอ้ตัว Robinhood เนี่ยก็ดูแล้วเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเนาะ
ครับ
ที่จะทำให้ธุรกิจ transform ในการก้าวจาก
ใช่
บี ทู บี
มาเป็น C โดยที่เราไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
นะมาสู่บีทู ซี
ก็อย่างที่บอกครับมันมีความคิดคือหนึ่งเมื่อมีล้ออยู่แล้ว
อืม
หรือเราก็ใช้คำพูดแล้ว
ครับ
not reinventing the wheel ไม่ต้องทำล้อใหม่ ล้อที่มันหมุนได้ดีอยู่แล้ว เอามาใช้เอามาทำ
ครับ
แล้วก็ make use กับมัน อันนี้คือเป็นจุดหลักที่เราคิด ฉะนั้นอย่างมุมของ Loxley เองหรือ Loxbit เองกับยิปแอนซอยเนี่ยมันคือ
ครับ
springboard ที่ก้าวสู่ C เลยนะครับ
จริงๆแนวคิดนี้นะฮะผมคิดว่าท่านท่านผู้ฟังก็น่าจะเคยได้ยินนะฮะว่าบางทีการที่เราจะหาจิ๊กซอว์ตัวใหม่ๆไม่ต้อง start ด้วย zero คือไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่
เริ่มใหม่จากศูนย์อะไรที่มันมีประโยชน์อยู่แล้วก็หยิบออกมา
ใช่สำคัญใช่เพราะว่าอันเนี้ย
ตอน ครับ
เป็นส่วนสำคัญนะ
เออ
อยู่ดีๆสี่คนที่ไม่อาจจะไม่รู้จักกันแล้วมาเจอกัน
เออ
แล้วก็มองภาพเดียวกันได้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นคือเรื่อง
ครับ
partner ที่ดีก่อน
ครับ
มอง common จุดที่มองเห็นภาพอะไรก็ตามที่เห็นภาพและเป็น common interest เดียวกันก่อน
นั่นแหละกำลังจะถามเลยว่าสี่คนเนี่ยเห็นอะไรร่วมกัน
อืม
เพราะว่ามันยากนะที่จะเห็นอะไรเหมือนกัน
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าเรากับยิปแอนซอยเนี่ยคล้ายๆกันเพราะเป็นธุรกิจครอบครัวนะฮะกับอีกสองเจ้าที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอีกคนนึงจะเก่งทาง
อ่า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 
finance มาก
อ๋อครับ
ฉะนั้นเขาจะดูเรื่อง investor and finance เลย
อ่า
สำหรับโปรเจกต์เนี้ยเขาจะดูเรื่องนี้
ครับ
อีกคนนึงมี network ที่ทำแพลตฟอร์มพวก car rental อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะมีไอเดียตรงเนี้ยทำอยู่
อ๋อ
ของเราสองคนอะ trading company กับเราทั้งสองคนก็มีลูกอย่างยิปเองก็มีลูกเป็นบริษัท
ครับ
ไอ ที อย่าง Loxley เองก็มีบริษัทลูกที่เป็น Loxbit ที่เป็น ไอ ที เหมือนกัน ไอ้ตรงเนี้ยฮะเป็นจุดที่เราหาจุด common
เป็น combination ที่ดี
combination ที่ดีเลยค่ะคนหนึ่งเก่ง finance คนหนึ่งเก่ง investment อีกคนหนึ่งเก่งเรื่อง
อืม
value chain ต่างๆ ที่เขาสามารถมีดีลง
ครับ
dealer หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ในการกระจายขณะเดียวกันเราเป็น trading ที่มี networking ได้
ครับ
นะฮะจุดเนี้ยจุดเนี้ยให้เราสามารถที่จะ lift up กลุ่มธุรกิจเก่าเนี่ยขึ้นไปบนแพลตฟอร์มได้อย่างน้อยที่ง่ายขึ้นแต่ต้องได้ดีขึ้น
บิ๊ก
ครับ
มันมีคำศัพท์อันนึงเนาะ
อือฮึ
หลายคนไม่ค่อยเข้าใจหรอกมันมีคำว่า
ฮะ
platform as a service
อ่า
ทีนี้จริงๆคำถามที่อยากจะชวนคุณบิ๊กคุยนะว่าไอ้ platform as a service ของ Robinhood เนี่ยนะมันจะไปช่วยเชื่อมกับ ecosystem ของประเทศไทยได้อย่างไร
โอเค เดี๋ยวกล่าวก่อนนะฮะว่า Platform as Service คืออะไร ปกติเนี่ยเวลาเราอยากได้อะไรหรืออยากซื้ออะไรเนี่ยเราต้องซื้อทีเดียว ถูกต้องป่ะแต่ตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือนระบบอันหนึ่งนะครับเหมือนเป็นห้องว่างอันหนึ่งซึ่งใครอยากมาใช้พื้นที่ตรงไหนเข้ามาเสียณเวลาตรงนั้นได้
อ่า อืม อ๋อ
ง่ายๆ เอาง่ายๆก่อนเลยหมายความว่าไง
อ๋อ
คนอยากสั่งอาหาร ถูกต้องไหมฮะ คนอยากสั่งอาหารณ
ใช่
moment หรือณ micro moment ของเขาตอนนั้นเองเนี่ยเขามาจ่ายค่าอาหารณเวลานั้นขณะเดียวกันคนทำก็ทำอาหารณเวลานั้นเพื่อให้คนซื้อได้
อืม
เงินก็เข้าร้านค้าขณะเดียวกันคนคนสั่งอาหารก็จะจ่ายเงินออกไป
อ่า อ่า
และไรเดอร์คนที่ทำหน้าที่ในการส่งอาหารนะไปยังบ้านของคนที่สั่งเนี่ยก็จะได้ค่าบริการตัวนั้นกลับมา
ครับ
ฉะนั้น
อืม
ไอ้ความหมายของเราเนี่ยมันก็คือการการให้บริการทางด้านแพลตฟอร์ม as a service หนึ่งบริการเสียหนึ่งครั้ง
อืม อ๋อ
ง่ายๆ แทนที่เราจะต้องซื้อสมมุติอยากใช้แค่ห้องเดียว แต่ซื้อทั้งตึกอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่ work ไม่ work ไม่ work
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ resource นะฮะในเรื่องของ costing ไอ้นี่แหละฮะคือประหยัดที่สุด
ครับประหยัด
ผมยกตัวอย่างเนี่ยเนื่องจากผมมาโลกแบงก์เนาะ
ครับ
นะฮะ banking สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเลยสมัยก่อนเนี่ยแบงก์ร้อยปีก็ตาม เจ็ดสิบ ปีก็ตามต้องมี core banking หรือระบบการจัดการฝากเงินของใครของมัน
ใช่
แต่ในปัจจุบันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมี virtual banking นะครับ
ครับ
นะฮะสามสี่รายที่กำลังจะมีเนี่ยที่แบงก์ชาติกำลังจะให้เนี่ย ทุกอย่างจะถูก host อยู่ตรงกลาง
อืม
แบงก์ A อยากใช้มาเรียกใช้บริการแบงก์ B อยากใช้มาเรียกใช้บริการ
ครับ
ฉะนั้นนะฮะทุกครั้งที่เรียกใช้บริการก็ค่อยคิดค่า service
ดีเนาะ
มันดีหนึ่งคือ resource ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง banking
อ๋อ
มันเรื่องแพลตฟอร์มที่ให้บริการอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราอาจจะเห็นในอนาคตนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน อาจจะเห็น Robinhood เนี่ย
ครับ
นะฮะที่เป็น food delivery platform ที่อยู่ในกรุงเทพใช้ชื่อเรา
เออ
ไปโผล่ที่หนองคาย อาจจะมีคนคนหนึ่งมาใช้แพลตฟอร์มตัวนี้พูดง่ายคือหนองคาย
อืม
Food Delivery Power by Robinhood
โอ้
เข้าใจว่าอันเนี้ยง่ายเลยฉะนั้น as a platform thing เลยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
นั่นแปลว่า platform as service นี่ work มากเพราะว่าทุกคนเนี่ย
อือฮึ
นะไม่มีใครมีปัญญาจะไปเช่าห้องแถวทั้งเดือนแล้วขายแค่ไม่กี่ครั้งไม่กี่วัน
อ่า ถูก
นะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่จำเป็นต้องไปเช่าที่เพื่อจะทำมอเตอร์ไซค์ส่งของ
อ่า ถูกต้อง
ตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมันแต่อยากจะใช้บริการเท่าไหร่ก็เขาเรียกว่าบางทีเรียกว่า pay per click ใช้ก็จ่าย
ใช่ใช้กระจายเหมือน Cloud Service วันนี้ฮะที่ทุกคนขึ้นนะครับ
เข้าใจแล้ว
ก็ตะกี้คำถามที่ว่าบอกเอ๊ะจะใช้ใน Ecosystem ประเทศไทยยังไงบ้าง
อ่ะ และ Ecosystem ประเทศไทยคืออะไร
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่า Ecosystem อ่ะคืออะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่ connecting the dot กัน
ครับ
กันนะก็คือว่ามีความสัมพันธ์กัน แต่ละที่แต่ละแพลตฟอร์มมีความสัมพันธ์กัน อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราสมมุติเราเคยสั่งอาหารจากโทรศัพท์
เอออ่า
ถูกไหมฮะโทรไปสั่งอาหารจากร้าน สิ่งที่มันไม่ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มหรือ ecosystem เลยคืออะไรว่าทางร้านต้องหาใครก็ไม่รู้เพื่อส่งอาหารน่ะกลับเข้าไปยังคนที่โทรมาสั่ง
อ่ามอไซค์แถวแถวหน้าร้าน
ข้อแรกเอามานั้นอาจจะหน้าวินหน้าบ้าน
อ่ามอไซค์หน้าบ้าน
สองเฮ้ยเก็บตังค์ไงดีวะ
อ่าแน่นอน
ถูกต้องไหมเก็บตังค์ไงนี่เนี่ย
เราไม่รู้มันจะไปส่งหรือเปล่า
มันไม่รู้จะไปต่อกับใคร
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันมีระบบ payment
เข้าใจ
อ่ามีระบบมีระบบแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่ในการจัดการ
อ๋อ
รถมอเตอร์ไซค์รับคำสั่งมาผ่านอะไรอย่างเดียว
โอเค
จ่ายตังค์ส่งคำสั่งไปบอกตรงนี้ให้ส่งไปครับ
อืม นี่ คุณบิ๊กถ้าพูดอย่างนี้นะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
นะต้องรีบเอาตัวเองไปอยู่ใน Ecosystem
คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเเราถูก disrupt ด้วยพฤติกรรมที่เป็นดิจิตอลหมดถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลูกค้าทุกคน onboarding ตัวเขาเองนะกระโดดเข้ามานะอยู่บนดิจิตอลแพลตฟอร์มหมด
เออ ต้องอยู่แล้วไม่งั้นตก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 รถไฟเลย
ทุกอัน ใช่
แล้วคุณบิ๊กมีแผนที่จะใช้เทคโนโลยีของ Loxbit ในการยกระดับการบริการให้โดดเด่นขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ก็ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากทุกอย่างอ่ะที่ที่เรา invest ไปหรือเราเข้าเข้าเข้าร่วมกันซื้อโรบินฮูดมาเนี่ยเราได้มาหมดนะฮะหนึ่งเราได้แพลตฟอร์ม
โอ้
เราได้ค่า ไอ พี เราได้ branding เราที่สำคัญคือได้คนมา
โอ้
สี่สิบ ชีวิต
โอ
นะครับมาบริหาร้จัดการมุมหนึ่งที่ทาง Loxbit หรือยิปเป็นซอยเองอ่ะอย่างที่บอกว่าเรามีขาหนึ่งทำหน้าที่เป็น ไอ ที Dev ฉะนั้น new function new feature หรือการแก้ไข improvement อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราจะ activate นะคนกลุ่มนี้เข้ามาเอ่อโรบินฮูดทำดีอยู่แล้วตั้งแต่ day one
อืมอืมอืม
เพราะเราอะ deploy เอ ไอ มาตั้งแต่วันแรกเลย ฉะนั้นอะวันนี้สั่งอาหารอะไรนะมันมี suggestion ขึ้นมาเหมือน Netflix เลย
อ่า
ว่าคุณ appetite ชอบกินเนื้อนะ next
สั่งอันนี้ต้องชอบต้องสั่งอันนี้แน่
มีนี่เสร็จ หลังจากนี้บ่ายสองนะ ปกติเราต้องสั่งสั่งชานมไข่มุกกิน
ๆครับ
มันก็จะขึ้นชานมไข่มุกหรือ drink อย่างอื่น
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข้อดีนะ
ครับ
ฉะนั้นที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถของ เอ ไอ ให้ฉลาดมากขึ้นในการที่จะ optimize พูดง่าย Optimize ในการส่ง เพราะต้องเรียนก่อนนะว่าถ้า comparing กับ Grab และ Line Man เออจริงๆทั้งสองคนคือเจ้าตลาด
ใช่ใช่
ข้อเด่นของ Robinhood อันหนึ่งคืออะไรว่าลูกค้าที่อยู่ใน Ecosystem ของ Robinhood เนี่ยส่วนใหญ่อะรวย
โอ้
เพราะเนื่องจากตอนสมัย Acquire ใหม่ๆเนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ในฐาน
ครับ
บัญชีฐานบัตรเครดิตของเอส
อ๋อ
ซี บี แล้ว จากนั้นเนี่ยของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราได้ลูกค้าที่มียอดการสั่งออเดอร์ต่อครั้งเนี่ยมากกว่า
ครับ
สอง รายนั้น ฉะนั้นจุด beautiful ของมันเลยอะจุด beauty ของมันเลยอะคืออะไรวะไอ้
ครับ
share of wallet อะของเราจะมากขึ้น
นี่คุณศรีนาถกำลังนะหรือคุณบิ๊กเนี่ยกำลังบอกผมว่าคนมีตังค์
ครับ คุณฮะ ใช่
ใช้ Robinhood
คนมีเงินจะใช้ Robinhood เพราะเขาไม่ค่อยห่วงค่าส่ง อย่างที่บอกว่า เอ๊ะแล้วแล้วเราจะได้ massive หรือว่าได้ได้ลูกค้าฐานอีกฐานหนึ่งเปล่า
ครับ
คือต้องยอมนะฮะ
เออ
ก็อย่างที่บอกทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยต้องคิด พูดง่ายๆหา segment ที่เป็นพรีเมียมเข้ามาก่อน เพราะว่าคนที่ segment ที่เป็นพรีเมียมเนี่ย contribution
เข้าใจ
ในการ earning เนี่ยมันจะสูงกว่าปกตินะฮะ
เข้าใจ
ฉะนั้นเนี่ยมุมหนึ่งคือเราพูดง่ายเราก็ไม่ได้ไม่ให้บริการอีก segment หนึ่งนะ แต่จริงให้บริการ
ที่พูดมานี่ดูเหมือนจะว่านะจุดเด่นของโรบินฮูดที่จะแข่งกับยักษ์ใหญ่สองเจ้าที่เราก็รู้อยู่แล้วก็คือ
ให้เป็นบวกก่อน ครับ
Grab กับไลน์
ครับ
Man จุดเด่นก็คือหนึ่งเรา segment ชัด
ใช่
แล้วก็ segment ชัดเกิดจากจุดแข็งของตัวเราเองนะเพราะเรามาจาก
ใช่
banking ซึ่ง Database เราชัดว่าใครมี
ใช่
spending
ใช่
ใครมี purchasing power อะไรนะกำลังจ่ายก็ชัดเจนซึ่งอันนี้จะทำให้เราก็ยืนอยู่ในตลาดที่สู้กับอีกสองเจ้าใหญ่ได้
ถูก อืม ใช่แล้วก็อีกขาหนึ่งที่ตะกี้ยังไม่ได้บอกนะฮะ ก็คือขาร้านค้า
อ่า
ร้านค้าเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือร้านเล็กนะ
อ่า
ร้านตลาดเนี่ยฮะสามย่านอย่างเงี้ย
ช่วยคนตัวเล็ก
ช่วยคนเล็กและที่สำคัญทุกคนเนี่ย
อืม
นะครับทุกคนเนี่ยคนที่อยู่ segment เนี่ยเขาก็ยังอยากกินอะไรที่ร้านลับอยู่ในหลืบหายากทั้งหมดเนี่ย
อ่า
อย่างเฮียให้หรืออะไรพวกเนี้ยอยู่ในเราเป็นเจ้าแรกตอนนั้น้
โอ
แดร้านประเภทหน้าตาอย่างเงี้ยที่เป็น signature อยู่มา สี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยอยู่แถวในเมืองก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็น beauty ของของระบบเนี้ยที่ให้คนเนี่ยอยากหาร้านลึกๆนะฮะร้านที่แบบแอบอร่อยอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ คุณบิ๊กกำลังบอกสองเรื่องนะ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือ segment ของตัว Robinhood คือจับ Premium Segment
ฮะ
นะเราไม่ได้ทำแค่นี้เราลงไปดูที่ร้านค้าด้วยอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเราผมก็ชอบกินมากเลย
ครับใช่
แล้วร้านค้าที่หายากๆร้านเล็ก
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่า chain restaurant อ่ะต้องบอกก่อนวันแรกเราสนใจ chain
ๆอืม
เพราะ chain อ่ะ contribution ทำให้เกิดจำนวน transaction เยอะที่สุดถูกต้องไหมฮะแต่พอเราเข้าไปคุยกับ
ใช่ ใช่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 
chain เนี่ยอย่างที่บอกรูปแบบของ chain เนี่ย chain restaurant เนี่ยมันมีมาค่า marketing เยอะมาก
ท่านผู้ฟังฮะ chain restaurant ได้แก่ยี่ห้อดังๆนะที่ท่านชอบคุยไปเดินตามห้าง
ใช่ตามห้างใช่ไม่ใช่เล็กๆที่มีสาขาหลายๆสาขา
จะได้เข้าใจไม่ใช่เล็กๆเล็กๆพวก
นะฮะมาจากเมืองนอกก็ตามหรืออะไรก็ตามฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ยมากัน
อ่า ยี่ห้อดังๆที่กินกันนี่คือ chain
chain ซึ่งซึ่งรูปแบบของ
ซึ่ง
chain เนี่ยก็คือค่า marketing จะสูง
สูง
เช่นจะทำแคมเปญทีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกหนึ่งเนี่ยเฮ้ยแพลตฟอร์มออกนะ
อ๋อ
อ่าไอ้อย่างเงี้ยเนื่องจากเรามาเบามาเล็กไง
อ่าอ่าอ่า
แรกๆฉะนั้นเนี่ยรูปแบบเนี่ยมันจะไม่เข้าสูตรสำเร็จเราแล้วตอนนั้นเราเลย change บอกว่าเฮ้ยเอางี้สาขากรุณาไปหาร้านเล็กๆห้ากิโลเมตรรอบๆสาขาของคุณเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้พนักงานไทยพาณิชย์
อืม ครับ อืม อ๋อ
เดินตลาดเลยทำเหมือนขอขอเงินฝากหรือขอขายประกันเลยตอนนั้น
<laughs> ไปดูว่ามีร้านไหน
ไปดูมีร้านไหนแล้วก็ไปช่วยเขา onboard เองเลยจับมือเนี่ย
เออน่าสนใจ
อากงอาม่าเนี่ยถ่ายรูปให้เลย จัดอาหารมา แล้วก็ลองทานแล้วก็ถ่ายรูปมาเป็นเมนูมา
ครับ ก็จริงๆที่พูดมามีอีกหนึ่ง stakeholder นะผมอยากรู้จังเลยว่า Grab นะ Line Man
อืม
ทีนี้คนที่ขี่ก็เรียก Rider
Rider
นะมันมี advantage อะไรที่เราทำให้เขาอะ Rider เนี่ยอยู่กับ Robinhood
เออต้องบอกก่อนว่าทุกไรเดอร์ของทุกๆสีเก็บ จี พี นะฮะ โดนเก็บ จี พี ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทุก Rider
ใช่ แต่ของเราเราไม่เก็บ
ฮะ
ฉะนั้นเป็นอะไรที่เขาขับเท่าไหร่ได้เต็มเท่านั้น
โอ้สุดยอด
อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่ยังคง continue นะ ถึงแม้วันนี้
มาอยู่กับ
เรามาอยู่ภายใต้ investor ใหม่ทั้งสี่เจ้าเนี่ย
อืม
ยังคงอ่า strategy เดิมคือไม่เก็บไรเดอร์อย่างที่บอก
ครับ
เฮ้ย ธุรกิจมันอยู่ได้ มันต้องมี income ถูกต้องไหมฮะ
อืม ใช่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 
ฉะนั้นเรา turn those ไอ้ที่กะศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อสมัยก่อนเราเคยเก็บ ต้องบอกก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าครับ
แต่เราไม่ใช้คำว่า จี พี เรา fast forward พูดง่ายเก็บมา ห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยเอามาเป็นส่วนลดให้ลูกค้าในการสั่ง
อ่า ค่ะ
เช่นค่าส่ง ร้อย บาท ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือค่าส่ง แปดสิบ บาท ยกตัวอย่าง
อ่าอ่า
อ่า เพราะสมัยก่อนต้องบอกนะ regulator ที่เราอยู่ใต้แบงก์ชาติอะ
ครับ
แบงก์ชาติไม่ไม่ feel comfort ให้เราเก็บ จี พี เพราะว่าเราเข้าไปขออนุญาตอะทำเป็น service หรือทำเป็น food delivery เพื่อช่วยคนตัวเล็ก zero จี พี
ครับ
มันถึงแบงก์ชาติถึงอนุญาตให้ ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจคือแบงก์เนี่ยต้องทำธุรกิจที่แบงก์ฉะนั้นมุมดึงเลยพอพอเราขยับออกมาเป็น
อ่าเขาถึงให้
investor ใหม่เนี่ยกลายมาเอ้ยเราต้องเก็บ จี พี ด้วยเพื่อ contain business ให้มันคงอยู่ได้ แต่เก็บต่ำกว่าคนอื่น
เก็บต่ำกว่าคนอื่นอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรา keep rider เนาะ
ใช่ ครับ keep rider ด้วย keep ร้านค้าด้วย
เพราะต้องยอมรับนะว่าอ่า keep rider keep ร้านค้าให้
อืม
continue อยู่กับเรา
ให้อยู่กับเรา
ต่อไปด้วย
ครับ อือฮึ
ผมผมอยากชวนคุณบิ๊กคุยเกี่ยวกับอนาคตเนาะอนาคตของ
ครับ
Blockbit คือมองตะกี้ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะว่าเห็นเห็นฝันใหญ่ว่า Robinhood ที่ผมรู้จักหรือใครรู้จักอาจจะไม่ใช่แค่อาหาร
อืม ครับ
แต่ไปถึงโรงแรม
โรงแรมท่องเที่ยวเอ่อเรียกแท็กซี่
ไปถึงท่องเที่ยว ไปถึงเรียกแท็กซี่
ส่งเอกสาร
โอ้
ไปช้อปปิ้ง on behalf ที่มาร์ทเมิร์ดได้หมด
ไปไปไป มากมายเลยนะครับก็อยากจะเห็นว่าคุณบิ๊กเนี่ยมองอนาคตยังไงร่วมกันระหว่าง
ครับอือฮึ
Loxbit กับ Robinhood
ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อเรา consider นะฮะเราพิจารณาว่า
ครับ
Robinhood เนี่ยเป็นหนึ่งใน arm เราที่เราลงทุน แต่ไม่ใช่แค่ใส่เงินอย่างเดียวนะฮะไอ้เงินเนี่ยไม่ไม่ใช่ปัจจัย
อืม ครับ
สิ่งที่มากกว่านั้นคือ leverage ยังไงให้ให้ Robinhood อ่ะ เข้ามาอยู่ภายใต้ business ของทั้ง สี่ ปาร์ตี้
อ่าสี่ปาร์ตี้ต้องมาเข้ามาช่วย
ให้ได้ อ่าเข้ามาช่วยได้อย่างที่เรียนไปตะกี้ทำคำถามที่แล้วก็คือเอามาช่วยเรื่องเรื่องเรื่อง trading บีทู
อ่าสาม บี ทูบี
บี ทู ซีอนาคตอาจจะเป็น
อ่า
government to
อ่าครับเห็นภาพ
C ก็ได้ นะฮะฉะนั้นเราเลยมองว่า เอ๊ะทำไม eco คำว่า ecosystem เนี่ยที่เราบอกว่าเราจะไปต่อกับภาครัฐเนี่ยมันก็จะมี
มันต้องไปอยู่ในครับ
G to
อ่า
C ขึ้นเช่นให้บริการเกี่ยวกับ
ครับ
X X Y Y อนาคตอาจจะทำใบขับขี่แล้วใช้ Robinhood Rider ในการส่งใบขับขี่ไปยังบ้านของคนนั้นก็ได้พวกนี้
ต่อกันให้หมด
ต่อกันให้หมด ฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันเป็นอย่างนั้นนะฮะที่เกิดขึ้นมา ฉะนั้นเราจะเลเวลนี้อย่างที่บอกสร้างโอกาสไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผมเรียนตะกี้อย่างเนี่ยที่หนองคายยกตัวอย่าง
อืม อ่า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 
อยากมีแพลตฟอร์มที่เป็น Food Delivery สามารถกระจายตรงนั้นอะไอตัว as a service คำว่า as a service อะที่ผมอธิบายเนี่ยแพลตฟอร์ม
ครับ
as a service กระจายไปอยู่ตรงแต่ละจังหวัดได้
ไปทั่วประเทศได้เลย
แล้วทำให้ของแต่ละจังหวัดเนี่ยที่เป็นคน
ครับ
local นักธุรกิจ
อืม
local พ่อค้าแม่ค้าคน local เนี่ย
ครับ
เขาสามารถได้ revenue จากการที่ใช้แพลตฟอร์มตรงนี้ในการขยายไอ้เซลล์ของเขา ปกติเขาอาจจะเปิดหน้าร้านขายส้มตำ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ขึ้นแพลตฟอร์ม manage บริหารจัดการ จี พี ภายในจังหวัดเองเลย แต่ละจังหวัดค่า จี ดี พี เป็นยังไง ก็คิด exactly นะฮะตาม จี พี reflect กับ จี ดี พี รายได้เฉลี่ยของประชาชน แล้วแต่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันคือการกระจาย มันกลายเป็น digital platform ขึ้นมาของไทยครับ
เพราะฉะนั้นนี่คืออนาคตที่ที่มอง
นี่คืออนาคตมากเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นในใน
ดี
strategy หรือยุทธศาสตร์ที่พวกเราสี่คนก็คุยกันอือฮึ
ทิศทางนี้นะ ถ้าเราจะนิยามมันเป็นทิศทางอะไรฮะ ใน สาม ปีข้างหน้า สามถึงห้า ปีข้างหน้า ระหว่าง Loxbit ที่เอา Robinhood เข้ามานะคำถามคือจะช่วยให้เราเติบโตไปในทิศทางไหน
อือฮึ
ทิศทางเรื่องดิจิตอล
ใช่ ต้องต้องบอกก่อนทั้งทั้งทั้งยิปและ Loxbit เองเนี่ย เราไม่เคยมีฐานดิจิตอลมาเลย
บีทูซีดิจิตอล
ใช่ to C ไม่เคยทำกับ C เลย แล้วความสามารถหรือ capability ของคนเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่ native ดิจิตอลเลย ฉะนั้นวันนี้ไอ้ยิงไอ้กระสุนนัดเดียวได้นก
อืม
สองสาม ตัว คืออะไรว่าข้อแรกหนึ่ง lift up new business into digital world
ครับ
สองนะครับ build ไอ้ตัว capability หรือความสามารถของ skill ของคนที่จะเป็นดิจิทัลได้ สาม หา new segment ลูกค้าที่ to C ได้ละ
อืม
เป็น C ได้ละ ฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเราจะเห็นว่าอาจจะ B เอ่อ บี ทู บี อาจจะโอเค เพราะแต่ละคนมีฐานลูกค้าแยกกันอย่างอิสระไม่เห็นกัน
ครับ
แต่อีก new pie หรือ new cake ที่มีมาเนี่ยคือ C อ่ะ as a Loxbit อ่า Loxley หรือเวียดยิบเป็นซอยไม่เห็นไม่มี ซึ่งวันนี้กำลังจะมีจากแพลตฟอร์มตัวนี้ใช่
กำลังจะมีแล้ว
ซึ่ง leverage ในการที่เข้าไปขายของและบริการและสินค้าอะไรต่างๆ ที่อยู่ภายใต้ของบริษัทที่เป็นโดเมนหลักของแต่ละคนอยู่แล้วครับ
ครับ คุณบิ๊ก
ครับ
ผมพูดได้ไหมว่านี่คือ New S Curve
ได้เพราะมันไม่เคยมี
Yes มันมันคือ
ใช่
New S curve ครับ เพราะว่าเรากำลังไปในน่านน้ำใหม่ เราไป segment ใหม่ที่เราไม่เคยไปแล้วก็เป็น
อืม ใช่
shortcut ผมว่ามันเป็น learning นะ
ใช่ ผมว่ามันก็เป็น
มันเป็น learning ของทุกๆคนนะครับ
ใช่ถูก มันเป็น shortcut ก็อย่างที่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหม่เสมอ
ใช่
แล้วไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวด้วยจำไว้เลยทำกับเพื่อนมี partner ที่ดี อันที่สองคืออะไรป่ะฮะ พยายาม leverage จากสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว เอามาทำ
อื
แล้วก็จับมือให้แน่นแค่นั้นนะครับฮะ
ม จับมือให้แน่นแล้วไปด้วยกันก็เน้น collab นะครับ
แล้วไปด้วยกัน ครับอือฮึ
เนาะอ่ะทิ้งทิ้งท้ายไว้ช่วงท้ายสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ครับ
Robinhood นะครับ ผมก็อยากให้อ่าคุณเสียนาถฝากอะไรให้กับท่านผู้ฟังนิดหนึ่งในช่วงที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แล้วก็หลายคนก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของการเข้าสู่
อือฮึ
Ecosystem หรือการทำธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัล
ครับ ก็โอเค
มีอะไรแนะนำไหมครับเพราะบางคนบอกโอ้ฉันก็ยังขายของฉันดี ฉันไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่
ฉันก็อยู่ของฉันนี่แหละ
ครับ ข้อแรกเลยอยากฝากคือก็โรบินฮูดเราไม่ได้ปิดตัวแล้วนะ เราทำยังไงเรายังให้บริการต่อ
อ่า
ก็ฝากให้ทั้งทั้งทุกๆท่านนะใครที่ดาวน์โหลดแล้วไปลบใหม่แล้วก็ลอง install ใหม่แล้วลองสั่งใหม่ดูนะหรือร้านค้าต่างๆ
อืมอันนี้ดี
ก็ตามที่วันนั้นที่ประกาศว่าจะปิดเนี่ยบางคนก็ปิดร้านจริงๆ
อ่า
จากแอป
โอ้
นะฮะฉะนั้นหรือไรเดอร์ก็ตามเนี้ยก็ฝากไว้เราจะกลับมา
ครับ
การกลับมาครั้งนี้เราจะกลับมาคืออย่างที่บอกว่า as strategy business plan เนี่ยยังไงวันนี้เราต้องทำตลาดให้เราเป็นบวกก่อน
ใช่ใช่
อย่าลดลด cost ทั้งหมดก่อน ทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยข้อหนึ่งนะของเรื่องโรบินฮูดอันที่สองเรื่องเศรษฐกิจแล้วกันเศรษฐกิจคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเศรษฐกิจวันนี้มันคือทุกคนอ่ะต้องหาวิธีหาเงินแล้วกัน
ครับครับ
นะวันวันนี้สิ่งที่จะหาเงินและมีโอกาสในการธุรกิจได้นะฮะผมคิดว่าเนี่ยต้องปรับ mindset ปรับ mindset วิธีการดำเนินธุรกิจแบบเดิม เช่นเมื่อก่อนเคยเปิดหน้าร้านต้องขายของ วันนี้เฮ้ยลองหา
ครับ
segment ใหม่เข้าสู่ ecosystem หรือ digital platform X X Y Y อย่างเงี้ย
ครับ
บางทีผมอาจจะมีแค่สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนโควิดคืออะไรปะมีหลายๆแม่บ้านที่อยู่บนคอนโด
อืม
เปิดร้านโรบินฮูด
นั่น
และทำครัวจากบ้านอย่างเดียวเลยไรเดอร์มาเสร็จปุ๊บเดินลงมาจากแฟลตนะฮะแฟลตตำรวจเดินลงมาส่งสิบชั้นลงมาส่งข้างล่าง new ธุรกิจใหม่จนวันนี้เขามีร้านหน้าร้านเรียบร้อยละหลังนั่นฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ที่
ครับ
flip วิธีการคิดแล้วกัน
ครับ
นะครับลองก่อนของใหม่วันนี้ลองก่อนผมยังเห็นเลยบางคนทนายว่าความผ่านออนไลน์อย่างนี้เลยอ่า
ก็เป็นแรงบันดาลใจนะให้กับคนตัวเล็กจำนวนมากนะครับที่ต้องต้องต่อสู้กับธุรกิจนะครับ
ครับ อืม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบิ๊กมากนะครับ ผมผมเชื่อว่าวันนี้นะเราได้เรียนรู้อย่างมากนะครับ
ครับ
จากคุณเสียนาล่ำซำถึงความตั้งใจทั้งวิสัยทัศน์ แล้วก็แน่นอนฮะ passion ในการที่จะผลักดัน Robinhood นะให้เป็น platform as service นะที่เชื่อมต่อ Ecosystem ของประเทศไทยนะแล้วก็เชื่อว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านความหวังของประเทศไทยนะครับ
มาบ้าน
ที่จะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยก็เรียกว่าอ่าลืมตาอ้าปากทำธุรกิจประสบความสำเร็จและเข้าสู่ใน
อืม
digital economy ยุคใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้คุณศรีนาล่ำซำทำฝัน ให้สำเร็จแล้วก็ฝาก Robinhood ด้วยนะครับ ทุกคนโอกาสอยู่ที่ตัวเรานะครับ ปรับ mindset นิดนึงเขาเรียกว่า flip mindset ปรับ mindset แล้วก็มาจอย Robinhood นะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบิ๊กสวัสดีครับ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 
ครับ